ถามเขาว่า บุญอะไรที่ทำให้เขามาอยู่อย่างนั้น พอก็พูดให้ฟังหมดเนี่ย และก่อนที่จะจากเขาเนี่ย เขาขอสิ่งสิ่งหนึ่ง ขอให้นำเรื่อง ที่เขาอาราธนานิมนต์ลงไปสู่ภพภูมิของเขานั้นให้นำเรื่องนั้นมาแจ้งให้กับชาวพุทธทราบด้วย ขนาดฝันนะลูกนะ เหมือนกับของจริงนี่แหละขนาดฝันนะ อือ อยู่ที่ลพบุรี ท่านพระอาจารย์ว่า พึงไปแจ้ง เรื่องนี้ให้กับชาวพุทธทราบด้วยว่า ให้สร้างบุญสร้างกุศลให้มากๆเพราะภพภูมิที่พวกผมอยู่เนี่ย ไม่มีการ ทำมาหากินกินบุญตั้งแต่อยู่ในโลกมนุษย์ ใช้คำนี้ เออถ้ามีเวลา อาจารย์ก็จะ พูดเรื่องนี้ให้กับอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่มีความเชื่อความเลื่อมใสให้เขาฟังแต่ผู้ที่ไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสอาจารย์ก็ไม่พูดนะ ก็แล้วแต่ การเห็นสมควรของท่านพระอาจารย์ ระดับนั้นนะไม่ใช่ธรรมดาขนาดฝันนะลูกนะ ไม่ใช่ธรรมดานะลูกนะ อย่างนั้นบทบาทพระคาถาที่หลวงปู่สวดเนี่ย หลวงปู่ก็เก็บกรรมจากพวกที่เขาชอบ ในบางจุดนี่ เขาขออาราธนานิมนต์หลวงปู่ก็อยู่ต่อขนาดฝันนะลูกนะอยู่ต่อไปเลยเวลาที่สวดมนต์นี่ลูกนี่พอถึงบทที่เขาชอบนะลูกนะ ต้นไม้นี่เอ็นหมดในป่าช้า ถ้าป่าช้าไหนนี่ที่มีพวกไอ้อะไรล่ะพวกที่เป็นมีศาลาพักศพอยู่อย่างนี้หรือที่เรียกว่า ศาลาธรรมสังเวชนั่นเหมือนกับนี่สังกะสีนี่เหมือนกับคนเป็นหลายล้านวิ่งกลับไปกลับมา ใบไม้แต่ละใบนี่เหมือนกับปลิว เหมือนกับลมใหญ่พัดอย่างนั้นแหละ เมื่อเสร็จเรียบร้อยใบไม้ปลิวเข้าสู่ที่เดิมสดสดร้อนๆนะลูกนะ ถ้าถ้าว่าบทบาทพระคาถาไหนที่สวดเขาชอบ นี่ถือว่าเป็นเรื่องการสาธุการกระเทือนเลื่อนลั่น หลวงพ่อไม่สงสัยในพระที่ไปทำจิตภาวนา อยู่ในป่า โดนพวกกายทิพย์ ชั้นจาตุมหาราชิกาอยู่ที่ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้น หาเรื่องที่ว่าแปลงกายนิมิตกายเป็นผีหัวขาดเป็นผีตาโบมาหลอกพระพระก็วิ่งป่าราบนั่นแหละ กลับคืนก็ไปกราบทูลพุทธเจ้าพุทธเจ้าเห็นเหตุนี้จึงประทานกรณียสูตร ให้พระกลุ่มนั้นกลับมาไหม ให้ไปสวดมนต์เนี่ยเอ้ยสวดบทบาทพระคาถาเนี่ย เพื่อเป็นมิตรไม่ใช่ว่าขับไล่กันนะ เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานาสัมภาวเยอปริมาณังนี่กึ่งตรงมันตอนนั้น ความเมตตานี่ไม่มีประมาณ พวกกายทิพย์กลุ่มนั้นได้ยินได้ฟังสวดบทกรณียสูตรดีอกดีใจพากันสาธุการกระเทือนเลื่อนลั่นมาอุปถากพระหลายร้อยร้อยรูปนั้น นี่คือมหาเหตุ นี่ภาคปริยัตินะลูกนะเอภาคปฏิบัติอุ้ย จะเอาอะไรมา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 พูดให้กันฟัง เดี๋ยวจะบอกว่าหลวงพ่อน้อยอวดอุตริอีก หาเรื่องอีก นี่คือความเป็นจริงนะลูกนะ อ๋อเห็นแล้วนี่ลูกเห็นแล้วจึงมอบให้กับพระพุทธเจ้าเลย อย่างนั้นหลวงปู่จะกล้าเลยว่าชีวิต ทั้งชีวิตหลวงปู่อุทิศให้กับพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่องใดๆเพราะเชื่อพ่อระดับนั้น ไม่เหมือนพวกพระอปีพวกฤาษีนอกลิ้นนอกรอยที่ทำลายหลักธรรมหรือวินัยนี่ ไม่เห็นก็อวดอุตริว่าเห็นถ้าเห็นจริงจังก็ไม่กล้าผิดพระวินัยแม้แต่เล็กน้อย หลวงปู่กล้าท้าขอให้เจ้าพงไปเข้าใจด้วย หลวงปู่เป็นพระป่านะอยู่ป่ารูปเดียวสิบปีนะ จะให้หลวงปู่ไม่รู้ไม่เห็นสิ่งนี้ก็แสดงว่าหลวงปู่เป็นพระหูหนวกตาบอดแล้ว อย่างนั้นบทบาทในไอ้พระคาถาที่สวดหลวงปู่จึงเอามาจากในป่าส่วนหนึ่ง และอยู่ที่วัดป่าห้วยดินส่วนหนึ่งเมื่อเสียงฆ้องเสียงระฆังดังขึ้น และเกิดเหตุมหัศจรรย์เกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างหลวงปู่ต้องใช้สติใช้กำลังปัญญา เพื่อหาวิธีแก้ไขด้วยเหตุอย่างนี้อย่างนี้จนถึงปัจจุบัน ดังนั้นบทบาทพระคาถาที่สวดจึงหยิบขึ้นจากพวกทิพย์ พวกอธิสมณกาย ถ้าบทบาทไหนบทบาทพระคาถาไหนเขาไม่ชอบหลวงปู่ก็ไม่สวด หลวงปู่จึงหยิบเอาตัวนี้มาสวดสวดจนถึงปัจจุบัน แต่อยู่ในป่าในเขานี่ ต้องสวดให้เขาฟัง แทบทุกจุดเลยก็คือนี่อภิธรรมจิตคัมภีร์นี่นะแต่ช่วงเช้าต้องสวดไม่สวดไม่ได้ยิ่งในป่าช้านี่ไม่ได้ มติกานี่ต้องสวด เหมือนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ ขออาราธนานิมนต์ครูบาอาจารย์อยู่นานๆหน่อยนะถ้าอยู่ภาคเหนือก็ขออาราธนาตุเจ้า อยู่นานๆหน่อยนะ พวกอีฉันพวกผม จะได้บุญได้กุศลจะได้จุติเคลื่อนย้ายภพภูมิบ้าง ขนาดฝันนะเอ้าก็พระเต็มโลกเต็มสงสารอยู่นี่ก็พระเต็มอยู่ในภาคเหนือนี่ ในภาคอีสานก็เต็มอยู่นี่เนี่ยแต่พวกเธอทำไมจึงมาจ้องแต่พระรูปเดียวก็ท่าน ศีลบริสุทธิ์ พระที่ อยู่ในวัดวาอารามเนี่ย ส่วนมากก็ดังที่เห็น เขาก็มาสวดอย่างนี้ก็รับเงินแล้วนั่นผิดไหมล่ะ ไม่บริสุทธิ์แล้วมันก็ ปิดกั้น ช่องทิพย์ไปหมด แต่พวกผมเห็นอยู่นะว่าพวกอีสานเห็นอยู่เนี่ยคือเห็นอะไรก็เห็นพวกพระมาเหมือนกัน เห็นพวกพระกระทำชั่วเหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่วิสัยที่พวกผมจะเข้าไปก้าวก่าย ถือว่ากรรมใครกรรมมันเพราะพวกผมก็อยู่ตามกรรมนั้นๆคอยครูบาอาจารย์ผู้ที่มีศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิผ่านมาแต่นานๆที ชั่วลูกชั่วหลาน หลายชั่วอายุคนก็จะเห็นพระรูปหนึ่งขึ้นมา พวกผมก็เลยดีใจนะ ที่เห็นต้นไม้ เหมือนกับมีคนเขย่าก็พวกผมดีใจ บางทีเห็นพระมานี่ยังไม่ทราบว่าพระรูปนั้นเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้พวกผมก็วิ่งมาพระก็ได้กดได้บัตรวิ่งป่าราบแล้วกลัวนึกว่าผีหลอก ผมเห็นท่านอาจารย์นี่แหละว่า ผมจึงกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์ในภาคเหนือก็ตุ๊เจ้า ให้อยู่โปรดพวกผมพวกอีฉันนานๆหน่อยก็อยู่ให้เขาเอออาจารย์อยู่ไม่นานนะ ตุ๊เจ้าอยู่ไม่นานนะเพราะตุ๊เจ้าเป็นพระ ที่จะต้องไปเรื่อยๆโปรดแค่นี้นะ ให้พวกเธอทำเองนะ ส่วนมากในป่าในเขาเนี่ย เวลาที่หลวงปู่สวดมนต์ไหว้พระ ปั๊บปุ๊บปั๊บ ก่อนเริ่มแรก ก่อนที่จะสวดมนต์ สวดพระปริตรนี่ หลวงปู่ต้อง คุยกับเขาซะก่อน พอพวกนี้เวลาสวดไปสวดไปแล้ววิ่งกูกันมานี่เสียงโคมคามโคมคามโคมคามเกิดขึ้นนี่ไม่สมควรบางทีพวกโต๊ะพวกอะไรที่อยู่ในป่าช้าเอ้ยพวกไอ้ อะไรล่ะพวกไอ้เศษอะไรในป่าช้านี่ปิวสะบัดไปเลยนะบางทีไอ้มันมันเป็นนี่ลูกมันเป็นไอ้ไอ้เชิงตะกอนนี่เขาเอาสังกะสีปิดไปสังกะสีปิวเลยนะ ต้องได้หยุดเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย มันเป็นกรรมนะ ค่อยๆมา คือเขาอยู่ไกล บอกแกล้งต่อกันวิ่งก็เหมือนพวกเราเนี่ยกลัวไม่ทันครูบาอาจารย์กลัวไม่ได้กราบกลัวไม่ได้ไหว้กลัวไม่ได้สวดมนต์ด้วย หลวงปู่ต้องประกาศก่อน นั่งสงบจิตสักพักนั่นแหละเมื่อเข้ามาพร้อมแล้วค่อยสวดมนต์ ไม่งั้นไม่ได้อย่างนี้แหละลูกเนี่ย แล้วถ้าพวกเราเห็นอย่างนี้ พวกเราจะลง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ระดับไหนเอาพิจารณาดูนะลูกนะ อย่างนั้นหลวงปู่จะกล้าเหรอ หลวงปู่เห็นนี่ แม้เป็นความฝัน ในช่วงที่ได้คุยกันจัดๆหนักๆนั้น แต่ก็เชื่อได้ ใช่ฝันอยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ญาณแต่ก็เชื่อได้ ไม่ใช่ว่าทิ้งเลยนี่ บางครั้งก็ใช่บางครั้งก็ไม่ใช่แต่เวลาสวดมนต์นี่มาจริง มาจริงนะลูกนะ มาจริงเวลา ขึ้นต้นกราบพระเรียบร้อยปั๊บตอนนั้นปั๊บนั่ง พักสักนิดแล้วก็เทศแล้วตอนนี้เทศให้เขาฟัง เพื่อต้องการให้เขามารวมตัวกันเสียก่อนไม่ต้องการให้เขาสร้างบาปหาผามในการทำเสียงโครมครามเมื่อหลวงปู่สวดมนต์